เฮ้ยฟียาเรายังไม่ได้ทำการบ้านหน้านี้กันเลยนี่นา
เฮ้ยจริงด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปลอกใครสักคนในห้อง
นี่นี่ดีไหม
เออก็ดีเนาะ
ไป
ไป นี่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 ฉันขอลอกการบ้านเธอหน่อยสิ
ฉันด้วยฉันด้วย
อัลเลาะห์รักคนที่พูดความจริงและตั้งใจเรียนด้วยนะ
นี่พวกเธอมาแซงพวกฉันได้ยังไงอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็พวกฉันมาก่อนไง
แล้วไงอ่ะ
เอ้าพวกฉันมาก่อนพวกเธอมาแซงไม่ได้
อุ๊ย sorry ค่ะ
มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
ดูพวกนี้สิพวกฉันมาก่อนเขามาแซงอ่ะ
ทำไมอ่ะ มาหลังก็อยู่หลังสิ
เราไปอยู่ข้างหลังกันดีกว่า
ก็แต่ฉันมีขนมมาแบ่งให้ เรามากินพร้อมกันนะ พวกแกทำอะไรกันอยู่อ่ะ
พวกเราไปกันเถอะ
อ้าว
วันนี้นักเรียนเราจะมาเรียนเรื่อง ความซื่อสัตย์อ่าลองนักเรียน อ่านว่าอะไรครับ ความซื่อสัตย์อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งครับ ความซื่อสัตย์ อ่าความซื่อสัตย์ ใครรู้จักบ้างความซื่อสัตย์ อ่าความซื่อสัตย์ก็คือการประพฤติปฏิบัติ ด้วยความจริงใจไม่เอาเปรียบเพื่อน อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่น การที่ครูให้การบ้าน และก็ ถ้าเกิดว่านักเรียนมีความซื่อสัตย์ นักเรียนตั้งใจเรียนและก็กลับไปทำที่บ้านเองโดยที่ไม่ลอกเพื่อนนั่นก็คือความซื่อสัตย์เข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์ แสดงว่าครูให้การบ้านปุ๊บเราก็ กลับไปทำไหมไม่ทำพอมาวันวันรุ่งขึ้น ก็มาลอกเพื่อน อ่า ดังนั้นความซื่อสัตย์เนี่ยเราทุกคนต้องมีในหัวใจของเราไม่เอาเปรียบเพื่อนไม่เอาเปรียบเพื่อนไม่โกงทั้งเวลาและก็การงานเข้าใจไหมครับ
ไอ้ดะก็จริงนะที่นีนีบอก
งั้นวันหลังเราควรตั้งใจเรียนมากกว่านี้ไหม จะได้ทำการบ้านด้วยตัวเอง
ก็ดีนะ นีนีฉันขอโทษนะที่วันนี้ฉันลอกการบ้านเธอ
ตอนนี้พวกฉันทำการบ้านด้วยตัวเองได้แล้วนะ
ดีใจมากๆนะที่พวกเธอทำได้
เฮ้ยเฮ้ยเฟีย แกดูพวกนั้นสิ เราไปช่วยพวกเขากันดีไหม
ดีนะไปไหมไป
ไป
โรงเรียนสุจริตใช่แค่ที่เรียนหนังสือ หากแต่เป็นที่ที่ฝึกฝนให้เราเป็นคนดี มีน้ำใจ ฝักใฝ่ในศาสนา
เตือนกันแรงหรือเปล่า ลูกเราก็เลยต่อต้านนั้น